ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ทางคำตากล้าฟาร์มนะครับ ก็มีโปรแกรมนะครับ จะ ปลูกเมลอนนะครับ แล้วก็ ขยายตอองุ่นนะครับ ที่เราชำไว้ที่มันติดแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยผมค่อยพาไปดูครับ อันนี้ ตัวนี้เราเป็นแปลงเมลอนนะครับ อันนี้ผมเพิ่งลงไปลองไปเมื่อวานเนี่ย ตอนค่ำๆหลังจากมาจากสวนนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ไม่ตายนะครับ ระบบน้ำเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น องุ่นนะครับ ที่เรา ลองพุนเล่นๆก็ติดนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะ ส่วนมากจะเป็น เอส สี่แปด แล้วก็ อ่า Beauty Lily Scarlotta ที่ติดนะ อันนี้ก็ที่ ทำงานผสมดินก็รกหน่อยนี่ ช่อของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ผสมเกสรแล้วกำลังผสม เห็นไหมครับกำลัง กำลังเป็นลูกเป็นลูกองุ่น กำลังเป็นลูกองุ่นเนี่ยครับกำลังเป็นลูก นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็น เอส สี่แปด นะครับ ช่อของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ ช่อเขาใหญ่มาก แต่ก็คิดดูครับถ้าเขาติดลูกเนี่ย พวงเขาจะใหญ่มากเป็นเกือบหนึ่งกิโลกิโลกว่าๆเนี่ย นะครับพวงเขาใหญ่แล้วเขาก็ยืดนะยืดด้วยเนี่ย นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้มันเพิ่งปลูกได้ประมาณสี่เดือนเข้าเอ้ยสาม สี่เดือนจะสี่เดือนนี้นะ เราก็ทำการพุนนะครับ ก็ เห็นละนะครับ เอส สี่แปด จะติดง่ายนะฮะถ้าใครจะปลูก องุ่นนะครับอยากได้พันธุ์ปลูกก็คืออยากเห็นลูกเร็วก็ต้องเป็น เอส สี่แปด กับใบคานัว ที่สังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอองุ่นที่เราชำที่เราจะขยายวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น <coughs> องุ่นที่เราขยายนะครับขยาย โดยการปักชำนะครับเป็นตอพันธุ์เลยตัวนี้มันโดนเพี้ยลงนะโดนเพี้ยลงมันก็เลย ชะงักนะครับ ก็ทั้งหน่อยเดี๋ยวมันก็ฟื้นครับเดี๋ยวเราต้องปิด ให้มันกิ่งออกให้หมดเหลือแค่กิ่งเดียวนะครับให้เขายืด ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นสตรอเบอรี่ สายพันธุ์พระราชทานสี่แปดนะอันนี้เขาติดแล้วสมบูรณ์ด้วย ส่วนไอ้ขาวๆเนี่ยก็จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชเนี่ยเพิ่งมีหน่อนะมีสามตัว นี่ครับ นี่มาดูต่อองุ่นที่เราชำนี่ นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งครับวันนี้นะฮะเราต้อง ขยายพันธุ์ตอองุ่น นะครับ นี่นะครับ ขยายตอองุ่นนะครับ แล้วก็ ปลูกเมลอน วันนี้เป็นสองงานช่วงเช้าครับ ช่วงบ่ายเข้าสวนครับ สวนปาล์ม บ่อปลา บ่อปลาหิรัสกุลกิจไพศาลฟิชชิ่ง อันนี้ก็ปาล์มน้ำมันเราเพิ่ง ย้ายไปตรงนี้กำลังติดครับกำลังกำลังฟื้นตัว ส่วนนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ นะต้นใหญ่แล้วนะก็มีคนมา ซื้อ เยอะแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้